สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่แนนจะมาแนะนำค่ะสำหรับคนใหม่นะคะที่สนใจที่จะขายสินค้าออนไลน์นะคะหรืออยากค้าขายออนไลน์นะคะเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการที่จะขายสินค้าในแต่ละตัวนะคะเพื่อเรามีรายได้ตามที่เราอยากได้นะคะค่ะก็คลิปวิดีโอนี้ค่ะจะทำให้ทุกคนมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าถ้าเราจะขายสินค้าตัวนี้เฮ้ยเราจะตอบลูกค้ายังไงเราจะจัดส่ง รีวิวให้ลูกค้ายังไงเอ๊ะราคาคิดยังไงของแถมคิดยังไงนะคะในส่วนตรงนี้เราจะมีในส่วนกลุ่มนะคะผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัวนะคะไว้ให้อยู่แล้วถ้าเราจะขายสินค้าตัวไหนที่ปรึกษาเราค่ะจะให้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มสินค้านั้นๆนะคะก็เราจะแยกเป็นในส่วนของแต่ละตัวสินค้านะคะอ่าเน้นมาให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะคะยกมาหนึ่งตัวสินค้านะคะเป็นตัวคอลลาเจคอลลาเจนนะคะที่ปรึกษาจะดึงเราเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์นี้นะคะซึ่งในกลุ่มไลน์นี้ก็จะมีในส่วนของอ่า สิ่งต่างๆนะคะที่คนใหม่อะค่ะจะได้นำไปใช้นะคะพอเราเข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วอะค่ะเราอะไปที่สามขีดนะคะโอเคพอมาที่สามขีดแล้วนะคะแนนจะพาทุกคนไปเอาในส่วนของตัวสคริปต์ปิดการขายคอลลาเจคอลลาเจนก่อนแล้วกันนะคะโอเคไปที่โน้ตนะคะ เลื่อนลงไปข้างล่างนิดนึงอ่าเพราะว่าสคริปต์ใส่ไว้ให้ในนี้นะคะ เออโอเค อ่าพอมาถึงตัวสคริปต์นะคะของคอลลาเจนะคะก็อ่าตรงนี้เราอะค่ะสามารถคัดลอกนะคะสคริปต์นี้ไปใส่ไว้ในโน้ตส่วนตัวเราได้เลยนะคะอ่าก็จะมีข้อความทักทายลูกค้านะคะสวัสดีค่ะแอดมินแนนนะคะอ่ายินดีให้คำแนะนำเรื่องคอลลาเจนนะคะพี่สาวดูเอ่อคนสวยอ่าเห็นไหมพี่สาวคนสวยเราดูรายละเอียดของสินค้ามาบ้างหรือยังคะอ่าถ้ายังถ้าอย่างนั้นนะคะแนนขออนุญาตให้ข้อมูลสินค้าและแจ้งราคาโปรโมชั่นให้นะคะก็เนี่ยค่ะมีสคริปต์ให้อยู่แล้วนะคะให้ข้อมูลนู่นนี่นั่นช่วยเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าเราแค่กดคัดลอกข้อความแบบนี้นะคะเลือกทั้งหมดคือคุมทั้งหมดเนาะแล้วก็กดคัดลอกนะคะแล้วก็ไปที่สมุดโน้ตของเรานะคะโอเค มาที่สมุดโน้ตแล้วค่ะเราไปที่รูปดินสอเนาะโอเคแล้วก็เอาสคริปต์ที่เราคัดลอกมาวางแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะเนี่ยสคริปต์นี้จะอยู่ในโน้ตเราแล้วแล้วสะดวกต่อการที่เราจะเลือกไปใช้งานนะคะอ่าสมมุติเราจะเอาไปตอบลูกค้าเราจะคัดไปคัดลอกไปแค่เอ่อเป็นช่วงๆอะค่ะข้อความสั้นๆเนาะเราจะไม่คัดลอกไปส่งให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะเราจะอ่านทำความเข้าใจนะคะตามนี้เลยส่วนมากลูกจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะในส่วนของการคุยลูกค้านะคะก็คัดลอกไปใช้งานได้เลยประมาณนี้นะคะในส่วนของสคริปต์นะคะอ่าเรากลับมาที่ หน้านี้กันต่อนะคะ เราไปที่ตัวอัลบั้มนะคะอ่ะสคริปต์เราได้ไปแล้วเนาะอ่ะทีนี้รูปสินค้า เอ๊ะเราจะเอารูปสินค้าจากไหนนะอะไรอย่างเงี้ย บางคน เอ๊ะ ฉันถ่ายรูปไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า นี่ที่ปรึกษาจัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือ อ่า ถ้ามีรูปถ่ายของสินค้านะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ สามารถมาเซฟไปใช้งานได้เลยนะคะ มีใบ อ่า อย.ให้นะคะ มีรีวิวนะคะ สำหรับคนที่เขาใช้แล้วแล้วเขาได้ผลลัพธ์อะค่ะ อ่า ผิวสวยขึ้น ใสขึ้นนะคะ รื่นขึ้น ผม อ่า ไม่ร่วงอะไรประมาณนี้นะคะ เล็บแข็งแรงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เราสามารถเซฟไปใช้งานได้เลยนะคะ อ่า ก็อ่ะสมมุติว่าเราอ่ะจะเซฟไปละกัน แนนทำให้ดูเนาะ โอเค เรากดรูปนี้ขึ้นมานะคะ แล้วกดตรงรูปศรลงตรงนี้นะคะ อ่า รูปมันจะเสร็จละ ไปละ แล้วไปอยู่ไหนเอ่ย อ่า มาอยู่ที่แกลเลอรี่ของเรานั่นเองนะคะ เราก็เข้ามาที่รูปนี้นะคะ กดที่ตัวเลือกนะคะ แล้วก็มาคลิกที่รูปที่เราจะเลือกนะคะ แล้วก็กดคำว่าแชร์นะคะ อ่า เลื่อนขึ้นค่ะ จะมีคำว่าเพิ่มไปยังอัลบั้มนะคะ ทุกคนก็กดเพิ่มรูปไปยังอัลบั้ม สำหรับคนใหม่ที่ยังไม่ได้เคยเซฟรูปอะไรเลย อ่า เกี่ยวกับสินค้านะคะ คุณสามารถเอากดลงไปในการสร้างอัลบั้มใหม่ได้เลยนะคะ ส่วนแนนนะคะ แนนมีอัลบั้มอยู่แล้วค่ะ แนนก็จะเอามาใส่ในอัลบั้มของแนนเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนเมื่อเอารูปคลิกลงไปค่ะ รูปจะไปอยู่ในอัลบั้มนี้ แล้วก็ให้เราตั้งชื่อว่าเป็นคอลลาเจนหรือคอลลิเจก็ได้ เอาที่เรารู้ว่าอัลบั้มนี้มันคือสินค้าตัวไหนนะคะ อ่า ส่วนแนนแนนมีอัลบั้มอยู่แล้ว แนนก็จะมาตรงนี้ อ่า รูปอันนี้ก็จะไปอยู่ในอัลบั้มนั้น มันทำให้เราเลือกใช้งานง่ายอะค่ะ เวลาเราตอบลูกค้าเราสมมุติเราปิดการขายคอลลิเจค่ะ เราก็จะได้ไปที่อัลบั้มคอลลิเจก็จะมีรูปเกี่ยวกับคอลลิเจทั้งหมดเลยนะคะ โอเค ทีนี้เรามากันต่อนะคะ รีวิวพวกนี้ค่ะ เราเซฟไปใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ราคาค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเซฟไปได้เหมือนกันนะคะ ก็ไปอยู่ในแกลเลอรี่คอลลิเจคอลลาเจนได้เหมือนกันนะคะ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานของเรานะคะ อ่า จะมีทั้งราคาไทยนะคะ ราคายูโรนะคะ อ่า แล้วก็ราคาที่ขายไทย อันนี้ราคาไทยที่ขายต่างประเทศ สามกล่อง สามพันแปดร้อย อ่า อันนี้ราคาไทยที่ขายไทย หนึ่งกล่อง สี่ร้อยเก้าสิบ สองกล่อง แปดร้อยเก้าสิบ สามกล่อง อ่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ อ่า ทำไมราคาแตกต่างกันเหรอคะ ก็อย่างนี้ค่ะ การที่เราขายต่างประเทศค่ะ เรามีค่าจัดส่ง เรามีค่าหิ้ว ค่าภาษีนะคะ ก็เลยทำให้เรทราคาค่ะ มันสูงกว่า และทำให้เราอะเหลือกำไรเยอะกว่านะคะ อ่า แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นี่คือราคานะคะ ที่ ที่มีให้นะคะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของรูปราคาเปล่าที่ อ่า ถ้าเราอยากจะไปใส่ ตัวเลขของเราเองสวยๆ ถือเคล็ดลับสีเหลือง อ่า อะไรนะ เขาเรียกอะไร เอ่อ มู สายมู ถูก ถูกโฉลกกับสีเหลือง อาจจะเอาไปใส่ราคาเป็นสีเหลืองก็ได้ สีน้ำเงินก็ได้เนาะ อ่า ได้หมดเลยนะคะ ที่ปรึกษาเราทำไว้ให้อยู่แล้ว อ่า สำหรับสายมูนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า ส่วนผสมนะคะ อ่า ช่วยเรื่องอะไรเอ่ย ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ มีเลขอย.นะคะ อ่า คอลลาเจนหนึ่งกล่องมี อะไรส่วนสารสกัดจากอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เราเซฟไปใส่ เอ่อ อัลบั้มเรานะคะ อ่า แล้วเราสามารถส่งให้ลูกค้าได้เลย โอเค น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ อะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างสินค้าตัวเนี้ยค่ะ เรามีพรีเซนเตอร์เป็นคุณเจี๊ยบพิจิตตาที่ ที่เขาอะมารีวิวอัดวิดีโอให้เราอะ ฟรีๆเลยนะคะ คืออัดวิดีโอให้เราตลอดอะ คืออัดวิดีโอใหม่มาให้เราอะ เพื่อให้เราเอาไป เอ่อ ประชาสัมพันธ์ เอาไปโปรโมท เอาไป เอ่อ ทำแบนเนอร์ของเราเอง เพื่อ เอ่อ ลูกค้ามั่นใจในตัวสินค้าค่ะ เนี่ยถ้าเรามีดารา แล้วมา มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าเรา สินค้าเราจะขายดีมากขึ้น ถูกไหม อ่า เราไม่ต้องไปเสียค่าจ้างพรีเซนเตอร์นะคะ ที่เนี่ย ที่แว็กค่ะ มีให้คุณจะดาราคนไหน อ่า ที่ ที่ ที่เขามารีวิวให้เราอ่ะ คือใช้ฟรีหมดเลยนะคะ โอเคไหม อ่ะ นี่คือในส่วนของรูป อ่า ต่างๆนะคะ ที่เราสามารถมาเซฟไปใช้ได้เลยนะคะ รวมถึงสคริปต์นะคะ อ่า อันนี้คือ อ่า การที่เรามาเอาข้อมูลของสินค้าในแต่ละตัว ซึ่งสินค้าของแว็กกรุ๊ปอะค่ะ มีหลากหลายมากเลยนะคะ เรา เราสามารถเลือกได้นะคะ แล้วที่ปรึกษาจะดึงเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น การอยู่ในกลุ่มไลน์แบบนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลา สมมุติเราขายเยอรมันเนาะ เวลาเขาอะช้ากว่าเราหกชั่วโมงนะคะ สมมุติว่าลูกค้าทักมาแล้วที่ปรึกษาหลับไปแล้วอะ อ่า แล้วเราตอบลูกค้าไม่ได้หรือติดปัญหาเรื่องอะไร เราสามารถที่จะถามเข้ามาในกลุ่มเนี้ย แล้วก็จะมีที่ปรึกษาคนอื่นๆนะคะ หรือเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ใน สินค้าตัวเนี้ย ลายเดียวกันกับเราเนี้ย เขายังไม่นอนมั้ง อะไรประมาณเนี้ย อ่า เขาอะก็จะมาช่วยเราตอบลูกค้า อ่า เราก็เอาคำถามที่ลูกค้าถามมาค่ะ มาถามในกลุ่มเนาะ เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเราตอบ ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนคิดว่าปิดการขายง่ายขึ้นไหมคะ อ่า ก็จะมีกลุ่มสินค้าให้ประมาณนี้นะคะ แนนคิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนใหม่มากๆเลยว่าเฮ้ยเราไม่ต้องมาเอ่อลองผิดลองถูกเองนะคะ ที่ปรึกษาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ยังไงค่ะ แนนคิดว่าทุกคนนะคะจะมั่นใจมากขึ้นนะคะ และแนนหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกัน และจะได้เจอกับทุกคนนะคะ ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ที่ตึกแอสสาทรนะคะ ชั้น สิบห้า นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ปังๆกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ความรู้ประมาณนี้นะคะ แล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ